โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่ 13 ศิรพิษพาแบรดมาทำแผลที่โรงพยาบาล บาดแผลบนใบหน้าของเขามีหลายที่ ตามลำตัวก็มีรอยช้ำจากแรงเตะ หมอให้นอนโรงพยาบาลดูอาการเพราะบอบช้ำหลายแห่งทำให้หญิงสาวโมโหแทน ผู้ชายป่าเถื่อนทำร้ายคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง ผมสมควรแล้ว สมควร แค่คุณมาช่วยฉันน่ะเหรอคะ ไม่ใช่ ช่างเถอะ ขอบคุณมากที่อยู่เป็นเพื่อนผม ดึกแล้วคุณกลับเถอะ ป่านนี้อีริกคงแทบคลั่ง เขาจะคลั่งทำไมคะ เขากลับไปคืนดีกับเมียเขาแล้วคุณก็เห็น นั่นสินะ แบรดหน้าเศร้า ครางเบาๆ เมื่อพลิกตัว แล้วเจ็บไปทั้งตัว อีริกมือหนักตีนหนักเป็นบ้า เจ็บจนพูดแทบไม่ออก งั้นฉันจะอยู่เฝ้าคุณเองนะคะ ฉันเองก็ไม่มีที่ไปเหมือนกัน จริงด้วย คุณยังไม่ได้เล่าเรื่องความจำเสื่อมให้ผมฟังเลย แบรดทวงขึ้น หญิงสาวจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง แบรดหายใจหนักเมื่อเธอเล่าจบ ทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ถึงว่าอีริกถึงได้โกรธมาก เพราะคิดว่าคุณเป็นคนของไบรอันแต่แรก ฉันพยายามอธิบายแต่เขาไม่ฟังเลย พอฉันพูดไม่ด่าเจ็บแสบก็สั่งให้หุบปาก ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคุณแอนนี่ถึงทิ้ง อีริกไม่ใช่ผู้ชายปากหวานไม่ได้เอาใจเก่ง เขาไม่ได้รักใครง่ายๆ แต่ผมเชื่อว่าเขารักคุณ รักมากก็โกรธมาก แต่ผู้หญิงที่อีริกจะรัก ต้องเข้าใจนิสัยของเขาด้วย คุณนี่สมกับเป็นเพื่อนรักของเขานะคะ ไม่หรอก ผมไม่สมควรเป็นเพื่อนของอีริก แบลดหลับตาลงเพราะเหนื่อยและเพลียเต็มทน เจ็บแผลจนระบมไปหมด หญิงสาวอยากให้เขาพักผ่อนจึงออกมาจากห้องคนป่วย คิดจะออกไปเดินเล่นแก้เซ็ง แต่เมื่อเดินมาบนสุดทางเดิน เธอก็เห็นร่างคุ้นตายืนอยู่มุมมืดและหันหลังให้ หญิงสาวเดินเลี่ยงออกไปเพราะไม่ไว้ใจ แต่เสียงที่ดังขึ้นทำให้เธอหยุดเท้า ห่างกันแค่ไม่กี่นาทีไอ้แบลดมันไม่ตายหรอก อย่ามาหาเรื่องกันนะคะ ศิรพิษแม้จะดีใจที่เขาตามมาแต่ก็อดต่อว่าไม่ได้ เขาซ้อมแบลดปางตายแบบนั้นไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ไปกับฉันเรามีเรื่องต้องคุยกัน ไม่ค่ะ ฉันอยากจะคุยกับคุณเมื่อคืนนี้แต่คุณไม่ยอมคุยเอง วันนี้ฉันมีงานต้องทำ ไปเฝ้าไข้คุณแบรดรับผิดชอบแทนใครบางคนที่ทำเขาเจ็บและยังเฉยอยู่ เพื่อนตัวเองแท้ๆเลย แบรดมีลูกมีเมียมาเฝ้าแล้ว เขาไม่ต้องการเธอหรอก คะ แต่ฉันต้องการเธอนะ อีริกพูดพร้อมกับก้าวมาประชิด หญิงสาวเอนตัวหลบแต่ไม่พ้น เขาจึงคว้าแขนเธอไว้ ไปได้แล้ว ไม่ เธอจะขัดขืนไปเพื่ออะไร ก็รู้อยู่ว่ายังไงฉันก็เอาตัวเธอมาจนได้ ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องไปไง หญิงสาวยกเท้าขึ้นมาและเหยียบไปบนหลังเท้าเขา ชายหนุ่มสะดุ้งโหยง เผลอปล่อยมือ หญิงสาวจึงถือโอกาสวิ่งหนี น้อย แม่ตัวดี อีริกวิ่งตามออกไป หญิงสาวหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง โล่งใจที่เห็นว่าเขาผ่านไปอีกทาง โถ่เอ้ย นึกว่าจะเจ๋งสักแค่ไหน ศิรพิษสะดุ้งวาบเมื่อมีมือใหญ่วางมาบนหัวไหล่ เธอกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆ ค่อยๆหันกลับมามอง แล้วก็ต้องหน้าจ๋อยเมื่อเห็นว่าเป็นใคร ฤทธิ์มากนักนะ ก็ ไม่ทันได้มีคำพูดใดๆหลุดออกไปจากปากเธอ ปากอิ่มก็โดนปิดด้วยปากเขา จูบร้อนๆคล้ายจะจุดเลือดในกายเธอให้เดือดพล่าน หญิงสาวเข่าอ่อนยืนไม่อยู่ จนชายหนุ่มต้องรั้งเอวเธอไว้ เลื่อนฝ่ามือมาตรึงต้นคอเธอให้แงนรับจูบเขาได้ถนัดถนีขึ้น หญิงสาวเกี่ยวลิ้นตอบด้วยแรงโหยหาที่อัดแน่นอยู่ในใจ คำพูดมากมายที่เตรียมจะต่อว่าต่อขาน แต่พอโดนพิษจูบของเขาเข้า แรงขัดขืนของเธอก็มลายหาย ครูใหญ่กว่าที่เขาจะถอนปากออก ไม่อยากคุยฉันก็ไม่บังคับแล้ว ไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า อีริกเสียงพลากำปั้นเล็กทุบอึกไปบนแผ่นอกกว้าง แม้แรงจะเหลือน้อยนิด แต่ก็ยังเหลือพยศเอาไว้มากพอ ไม่มีทาง ผู้ชายเผด็จการใจร้ายป่าเถื่อน แต่ถึงยังไงผู้ชายคนนี้ก็เป็นสามีของเธอ เป็นแล้วและกำลังจะเป็นอีก บ้า หญิงสาวหน้าแดงก่ำเดินหนีแต่ไปได้ไม่กี่ก้าวก็โดนอุ้มกลับมา หมดเวลาพยศแล้ว คืนนี้ฉันจะจัดการรีดพยศออกมาให้หมดจากตัวเธอ เสร็จแล้วเราค่อยคุยกันเรื่องไอ้ไบรัน เขาบอกขึ้น หญิงสาวอ้าปากคล้ายจะพูดอะไร แต่พอเห็นแววตาที่ส่อถึงความต้องการบางอย่างจากเขา เธอก็หน้าแดงก่ำเขินจนพูดอะไรไม่ออก เมื่อมานั่งบนเตียงใหญ่ในห้องกว้าง ศิรพิษเอาแต่นิ่งเงียบเมื่อเขายืนค้ำหัวเธออยู่ มองจ้องหน้าเธอ แต่ไม่ยอมพูดหรือถามอะไรสักทีจนเธอต้องพูดขึ้นมาเอง ฉันไม่ได้รู้จักไบอันมาก่อนนะคะ ฉันรู้จักเขาเพราะเป็นเจ้านายของโรนา หญิงสาวบอกแต่ดูเหมือนชายหนุ่มจะไม่ค่อยสนใจฟังนัก เพราะเขาหย่อนตัวลงนั่งชิด แล้วตวัดตัวเธอมานั่งตัก ตวัดหอมแก้มไปหลายที แล้วซุกไซปากมาตามสองข้างแก้ม ฟังสิคะ ไม่ได้บอกว่าไม่ฟังนี่ ก็หยุดจูบสักทีสิ หญิงสาวเอนตัว เพราะมันซ่านสยิวไปทั้งตัวกับรสจูบนั่น เธอเป็นคนพูด ฉันไม่ได้เป็นคนพูด ปากเธอว่างก็เล่าไปสิ ฉันฟังอยู่นี่นา งั้นฉันไม่พูดแล้วค่ะ ดีเลย ไว้เสร็จแล้วค่อยพูด นี่ เสร็จอะไรคะ พูดให้มันดีๆนะ หญิงสาวหน้าแดงก่ำ อีริกหัวเราะ หัวใจเขามันพองโตตั้งแต่ได้ยินที่เธอบอกว่าไม่ได้รู้จักไบรอันมาตั้งแต่แรกแล้ว แค่นี้ที่เขาต้องการจะได้ยิน เรื่องที่เธอทำไปทำไมและทำเพื่ออะไรเขาไม่อยากจะสน เคยแล้วนี่นา ฉันจำไม่ได้ หญิงสาวส่ายหน้าร้อนเผาไปทั้งตัว เมื่อเขาเลื่อนมือมาวางบนหน้าอกอิ่ม ที่แค่แตะเธอก็หนาวไปถึงสุดขั้วหัวใจ งั้นจะทบทวนให้ดู เสียงของอีริกสั่นพลา ปากเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ติ่งหู ศิรพิษเบี่ยงตัวออกแล้วยกมือมากันเอาไว้และโอดครวญ ฟังก่อนสิคะ ฉันจำไม่ได้จริงๆ ก็นี่ไงกำลังจะทบทวนให้ดู ฉันจำอะไรไม่ได้ อย่าว่าแต่การขึ้นเตียงกับคุณเลยค่ะ แม้แต่การที่ฉันเป็นใคร เคยรักกับคุณยังไงฉันก็จำไม่ได้ หญิงสาวบอกจริงจังทำให้ชายหนุ่มขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง ฉันความจำเสื่อม หญิงสาวบอกแล้วถอนหายใจ เอี้ยวตัวมาสบตากับเขา แล้วกอบใบหน้าของเขามามอง ฉันโดนรถชนตอนช่วยเกรซเอาไว้ แล้วฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่ไบรอันบอกฉันว่าคุณกับฉันรักกัน แต่คุณนอกใจฉันไปคบกับแอนนี่ จนมีลูกด้วยกัน เขาสั่งให้ฉันแก้แค้นคุณ ด้วยการขโมยข้อมูลมาให้ แต่ยิ่งฉันได้มาอยู่ใกล้คุณ ฉันก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ไบรอันบอก น้อย ไอ้ไบรอัน กล้าเล่นแบบนี้เลยเหรอ ชายหนุ่มตาวาวโรจน์หญิงสาวจึงส่งค้อนให้ที แต่คุณก็นอกใจฉันจริง ใช่ไหมล่ะคะ จะบ้าหรือยังไงเล่า ฉันแต่งงานกับแอนนี่มาก่อนรู้จักกับเธอ ที่ฉันต้องหย่าก็เพราะเขานอกใจฉัน เธอก็รู้นี่ว่าคริสตี้ไม่ใช่ลูกฉัน หญิงสาวมองเขาตาปริบๆ รู้สึกผิดที่เข้าใจอีริกผิดไปใหญ่โต จนเกือบจะทำผิดต่อเขา จริงเหรอคะอีริก ก็จริงนะสิ แล้วรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงชกไอ้แบรดมันปางตายแบบนั้น ถ้าเธอรู้เธออาจจะบอกว่าฉันทำกับมันน้อยไปก็ได้ หมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่าพ่อของคริสตี้ก็คือไอ้แบรดยังไงล่ะ คะ ปากอิมเพเยอขึ้นแทบไม่อยากจะเชื่อหู ถึงเธอจะจำแบรดไม่ได้ แต่จากที่คุยกันมาในรถ เธอก็รู้สึกได้ว่าแบรดเป็นเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งของอีริก มิน่าล่ะ เขาถึงได้บอกว่าตัวเองสมควรแล้วที่จะโดนแบบนั้น เขาทำได้ยังไง แอบตีท้ายครัวเพื่อนรักตัวเองเนี่ยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย สามีเธอน่ะถูกรังแกไปเข้าข้างคนอื่นอยู่ได้ ฮะ หญิงสาวเบ้ปาก ขยับสะโพกออกจากตักเขาไปนั่งไกลอีกมุม พอเขาขยับมาหาก็ตวัดสายตาขุ่นเคืองมาให้พร้อมกับบอก นึกว่าที่คุณชกคุณแบรดเพราะหึงฉัน แต่ที่แท้ก็หึงคุณแอนนี่ เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเธอเข้าใจผิดแล้ว หญิงสาวสะบัดหน้าหนี คืนตัวสุดชีวิตเมื่อเขาขยับมาชิด แล้วพยายามรวบตัวเธอมากอด ปล่อยค่ะ อย่าหึงเวลานี้สิ เขาบอกปากอิ่มเพเยอขึ้น เหมือนจะพูดอะไรแล้วงับลงไปใหม่ อยากจะแก้ตัวแต่ก็ไม่อยากโกหกอะไรอีกแล้ว เปล่าซะหน่อย อดไม่ได้ที่จะบอกเสียงเบา ชายหนุ่มจึงเชยคางเธอขึ้นมาจ้องตา แต่ฉันเห็นมันอยู่ในนั้นนะ และมันทำให้ฉันรู้สึกดีมากคริสซี่ หญิงสาวหลุบตามองพื้น ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาสบตาวาววามคู่นั้น ชายหนุ่มจึงได้โอกาสรั้งตัวเธอมานอนลงบนเตียงช้าๆ แล้วตามร่างมาทาบทับ ปากร้อนๆเคลื่อนมาตามซอกคอ ซุกไซดอมดมด้วยแรงคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในอก แล้วเคลื่อนปากลงไปหาปากอิ่มที่อยากจะห้ามปราม อย่า ศิรพิษมีโอกาสพูดออกมาได้เพียงเท่านั้น เพราะปากโดนปิดสนิท ค่อยๆบดเบียดปากแผ่วเบาในคราวแรก และทวีความหนักหน่วงเร่าร้องรุนแรงขึ้น หญิงสาวมองจ้องตาเขา ในตาสีเทามีแต่ความรักมากล้นอยู่ในนั้น และคล้ายจะมีภาพสวีทหวานของเธอและเขาวนเวียนไปมา อิริคะ อะไร เหมือนฉันจะเริ่มจำได้ เราสองคนเคย หญิงสาวหน้าแดงไม่กล้าพูดต่อ เมื่ออีริกกระซิบใกล้หู ถ้าลองทำมันอีกครั้งรับรองเลยจำได้แน่ๆ หญิงสาวพยักหน้ารับอายๆ เพราะให้เขากอดจูบซุกไซร่างกายเธอแทบจะทุกตารางนิ้ว เธอเองก็เลื่อนมือมาโอบรอบตัวเขาไว้ กอดรัดแน่น หลับตา พยายามทำให้ภาพในหัวมันชัดขึ้น อีริกจูบเร้าร้อน จุมพิษหนักหน่วงลามลวกไปทั้งตัวและจูบมาที่ปาก หญิงสาวสอดลิ้นตอบรับการคุกคามแสนหวานด้วยความเต็มใจ ภาพในหัวแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาฝากฝังกายลงมาผสานร่วมกับเธอเป็นหนึ่งเดียว ชายหนุ่มโถมกายลงมาครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกสัมผัสบรรจุแรงคิดถึงเอาไว้ คำบอกรักแสนหวานกระซิบข้างหู หญิงสาวเองก็บอกรักตอบด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากหัวใจ กลิ่นหอมข้างๆเตียงทำให้ศิรพิษลืมตาขึ้นมา ทำจมูกฟุดฟิตก่อนเห็นว่าอีริกนั่งอยู่ไกลๆพร้อมจานอาหารและกำลังส่งยิ้มเปี่ยมเสน่ห์มาให้ อาหารเช้าครับที่รักจะได้มีเรี่ยวแรง หญิงสาวหน้าแดงก่ำขยับตัวลุก แต่ผ้าห่มที่คลุมตัวเอาไว้เลื่อนหลุด เผยเห็นสองเต้าเต่งที่โผล่ออกมาให้อีริกเป็นอาหารตา หอมจังค่ะ น่ากินจัง ชายหนุ่มกระแอมหลายที หญิงสาวมัวแต่มองอาหารตรงหน้าที่เรียกน้ำย่อยตัวเองในยามเช้า จึงไม่ทันสังเกตว่าตัวเองไม่ได้สวมใส่อะไร ใช่ น่ากิน งั้นเรามา ศิรพิษชะงักกับสายตาวาวามของชายหนุ่ม ตาเขาไม่ได้สบกับคู่สนทนา แต่มองจ้องมายังตำแหน่งหน้าอกเธอ ไว้ หญิงสาวหาผ้ามาปิดป้อง ชายหนุ่มจึงดึงออก สายตาคมวาวนั้นทำให้เธอออกร้อนไปทั้งตัว โดยเฉพาะกับเสียงกระซิบหวานๆ กินอย่างอื่นก่อนดีกว่าแล้วค่อยกินอาหารพวกนี้ อะไรกันคะอีริก เมื่อคืนนี้เราเพิ่งจะ เมื่อคืนก็ส่วนเมื่อคืน ตอนนี้ก็ส่วนตอนนี้ เกิดเป็นเมียอีริกต้องอดทนรู้ไหม หญิงสาวทำเสียงหนึ่งในลำคอและตวัดค้อนให้ งั้นขอถอนตัวได้ไหมคะ ไม่ทันแล้ว เธอกระโจนตกลงมาในหลุมพรางเสน่ห์ของฉันเข้าแล้วสาวน้อย ไม่มีสิทธิ์กระโจนขึ้นมาจากหลุมนั่น เข้าใจหรือเปล่า คนเผด็จการ ไม่เห็นจะสนเลย ถ้าเผด็จการแล้วได้ตัวเธอมาฉันก็จะทำ ถ้าแน่จริง ศิรพิษลุกขึ้นยืน ปล่อยผ้าห่มให้ร่วงลงไปจากตัว ชายหนุ่มตาวาววับ ยื่นมือมาหมายจะคว้าตัวหญิงสาวไว้ แต่เธอไวกว่า หลุดรอดไปจากมือมัจจุราชหน้าหล่อไปอย่างหวุดหวิด ถ้าแน่จริงก็จับฉันให้ได้สิคะอีริก ชายหนุ่มคำรามในคอ ขยับเท้ามาหาแต่หญิงสาววิ่งหนีเข้าไปขังตัวเองในห้องน้ำ ไม่สนเสียงทุบประตูของผู้ชายหื่น ที่ใช้งานเธอหนักจนไม่ได้นอน ยังจะมาต่อตอนเช้าอีก คอยไปเถอะ เปิดเดี๋ยวนี้นะพริซซี่ ไม่ค่ะ อยากจะให้เปิดก็หาทางเองสิคะ ออกมาละน่าดู ไม่ออกค่ะ จะขังตัวเองอยู่ในนั้นได้ตลอดก็เอาสิที่รัก ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ เธอยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ รู้สึกจะตั้งแต่เมื่อเย็นวานไม่หิวเหรอ ยังค่ะ ศิรพิษตอบทั้งที่จริงๆแล้วน้ำย่อยเธอเริ่มหลั่งมาตั้งแต่ตอนที่เขาถือจานอาหารมาล่อเธอที่หน้าเตียงแล้ว แต่คืนเปิดก็เสียหน้าแย่ จริงเหรอ แต่อร่อยมากเลยนะอาหารที่โรงแรมนี้ สั่งจากห้องอาหารไทยที่นี่เลยนะ ไม่หิวฉันจะนั่งกินก่อนแล้วนะ ออกมาหมดแล้วไม่รู้ด้วย คนบ้าเอ้ย ใจคอจะไม่รอกันเลยยังไง หญิงสาวทำหน้างออยู่คนเดียวในห้องน้ำตวัดค้อนส่งผ่านประตูออกไปทีหนึ่งแล้วเริ่มต้นอาบน้ำ เสียงข้างนอกเงียบไปนานครู่หนึ่งจนเธออาบน้ำใกล้เสร็จ จึงได้ยินเสียงคล้ายอะไร หล่นแตกตามด้วยเสียงร้อง โอ้ย ศิรพิษตกใจ คว้าชุดคลุมในห้องน้ำมาสวมลวกๆแล้วรีบเปิดประตูออกไป กวาดสายตามองหาเมื่อไม่เห็นอีริกในห้องนั้น อีริกคะ อีริก เธอมองเห็นเศษกระเบื้องแตกอยู่ในห้อง ภาพความทรงจำครั้งเก่าผุดพรายขึ้นมาเหมือนระลอกคลื่น พอหันมาอีกทีก็ชนเข้ากับร่างสูงของอีริก ที่สวมกอดเธอไว้ทั้งตัวแล้วตวัดหอมแก้มไปหนึ่งที อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ หอมหอม อีริก หญิงสาวมองเขาตาเขียวปัด นี่แกล้งกันเหรอคะ ไม่แกล้งแล้วเธอจะออกมาเหรอ คนบ้าเจ้าเล่ห์ที่สุด หญิงสาวทุบไปบนหน้าอกแกร่ง ยื่นมือมาคีบปลายจมูกเขาแล้วจับบิดซ้ายขวาด้วยความหมั่นไส้ กับเมียพยศแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ คราวก่อนคุณแกล้งทำหรือเปล่า นี่จำได้เหรอ มันแวบๆในหัว คุณช่วยเล่าเรื่องของเราให้ฉันฟังได้ไหมคะ ว่าเรื่องราวความรักของเรามันเป็นยังไงบ้าง หญิงสาวมองเขาว่านอน อีริกได้ทีจึงหาข้อแลกเปลี่ยน หนึ่งครั้งแลกกับหนึ่งเรื่อง อะไรคะหนึ่งครั้ง ก็ ชายหนุ่มกระซิบข้างหูด้วยประโยคแสนสยิวศิรพิษทุบอึกไปบนตัวเขา บ้า แล้วยอมแลกไหมล่ะ ไม่อยากรู้เหรอ หญิงสาวทำปากยื่นอีริกไม่วายบอกต่อ การไม่รู้เรื่องราวของตัวเองนี่มันอึดอัดนะ เวลาคิดอะไรแล้วมันเหมือนจะคิดออกแต่ไม่ออกนี่มันน่าโมโหชะมัดเลย ว่างั้นไหมคริสซี่ ทำไมต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแบบนี้ด้วยนะ ก็ฉันเป็นนักธุรกิจนี่ จะทำอะไรก็ต้องคุ้มค่ากับการลงทุน แม้แต่กับฉันล่ะคะ หญิงสาวย้อนถามงอนๆ อีริกจึงหัวเราะขึ้น ก็ถ้าเธอยอมตามใจฉันง่ายๆ ก็ไม่มีข้อต่อรองแบบนี้หรอก นี่อะไรไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ เป็นภรรยาที่ใช้ไม่ได้เลยนะ อีริกบ่นขึ้น งั้นก็ไปหาคนอื่นเลยสิคะ พอฉันไปจริงๆ ขี้คร้านเธอจะร้องไห้ขี้มูกโป่ง ไม่มีทางหรอก ศิรพิษส่ายหน้าดิก แต่ระหว่างนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของชายหนุ่มดังขึ้น อีริกชะโงกคอไปมองโทรศัพท์ที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ไม่ไกลแล้วบอก โมนาโทรมา หัวใจศิรพิษกระตุกนิดๆ อยากจะรู้ใจจะขาดว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นเรื่องอะไร เพราะตอนนี้อีริกเดินถือโทรศัพท์ออกไปอีกมุม หญิงสาวกอดอกมองแล้วเดินไปนั่งบนโซฟางอนๆ พอเขากลับมาก็เบือนหน้าหนี พอขยับมานั่งชิดก็กระเถิบหนี อีริกจึงยกตัวเธอมานั่งบนตัก เป็นอะไร หึงหรือไง ไม่ค่ะ อยากจะไปไหนกับใครก็เชิญเลย ปากบอกแบบนั้นแต่แววตาเต็มไปด้วยความหึงหวง พอเขาตวัดหอมแก้มเธอมาก็ยกหมอนมาตี หลุดพลั้งพลูคำพูดที่อยู่ในใจออกมาหมด นี่แน่คนบ้า ฉันไม่ได้หึง คุณอยากไปขึ้นสวรรค์หรือลงนรกที่ไหนกับแม่โมนาก็เชิญ เมื่อวานนอนกับอีกคน วันนี้มันนอนกับอีกคน ฉันไม่น่าหลวมตัวเลย ไหนว่าไม่หึงไง ก็ไม่ได้หึง แต่คำว่าหึงมันเต็มตาไปหมดรู้ตัวหรือเปล่าสาวน้อย อีริกหัวเราะขึ้น โยนโทรศัพท์ไปอีกทางแล้วบอก บอกความจริงก็ได้ว่าโมนามาทวงค่าจ้าง ค่าตัว ค่าจ้างไม่ใช่ค่าตัว พูดผิดแล้ว เพราะว่าฉันจ้างเขามาทำให้เธอหึงเล่นเท่านั้นเอง ฉันไม่เคยมีอะไรกับโมนาสาบานเลยก็ได้อะ ศิรพิษยิ้มออกแต่พักเดียวก็ฝืนทำหน้าบึ้งเหมือนเดิม ไม่เห็นจะอยากรู้ จริงเหรอ ไม่เอาแล้วค่ะ ฉันอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ที่หลังอย่าแกล้งเป็นเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้อีกนะคะ เพราะถ้าเจ็บจริงขึ้นมาจะไม่มีใครสนใจ หญิงสาวจิ้มนิ้วไปบนอกเขา ทำท่าจะลุกจึงโดนตวัดขึ้นมาอุ้มเดินดุ่มไปห้องน้ำ งั้นก็ไปอาบด้วยกัน ขี้โกง โกงตรงไหน อยากอาบน้ำก็จะพาไปอาบอยู่นี่ไง อาบอย่างเดียวไหมล่ะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ คุณนี่ หญิงสาวทำจมูกย่นแต่ก็คร้านจะห้ามเขา เพราะรู้ดีว่าห้ามไป คนเอาแต่ใจอย่างอีริกก็ไม่มีทางยอมอยู่ดี คนอย่างเขามันเป็นพวกไม้แก่ดัดยากเสียแล้ว ศิริพิษเริ่มจำอะไรได้มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อชายหนุ่มให้ผู้ช่วยของเขาไปรับตัวยายกับน้าเธอมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่ช่วยได้มากในการฟื้นความทรงจำของเธอ ตอนนี้เธอเองก็กำลังวุ่นกับการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของเขา แต่เป็นความยุ่งที่แฝงไว้ด้วยความสุข หญิงสาวฮัมเพลงอย่างมีความสุขเมื่อเข้าครัวทำอาหารหลายอย่าง ที่เกินครึ่งในนั้นเป็นของชอบของคริสตี้ วันนี้เด็กหญิงโทรศัพท์มาแจ้งล่วงหน้าว่าจะมากินมื้อเที่ยงด้วยกัน อีริกให้รถจากที่บ้านไปรับ เพราะแอนนี่ปฏิเสธไม่ยอมมา เธอเห็นหน้าเศร้าๆของคริสตี้แล้วก็สงสาร เมื่อวางขนมคุกกี้ลงตรงหน้าจึงหย่อนตัวลงนั่งใกล้ๆ เป็นอะไรจ๊ะคริสซี่ น้อยใจแม่นะสิ แอนนี่นี่ยังไงนะ ทำงานจนลืมว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคริสซี่ ถึงรับงานที่นิวยอร์กได้อะ อีริกตอบแทนเมื่อสอบถามคริสตี้มาก่อนหน้านี้แล้ว นิวยอร์กก็ไม่ได้ไกลมากนี่คะ คุณแอนนี่อาจจะไม่ได้ลืมก็ได้ ศิริพิษปลอบใจเด็กหญิง เธอวางมือมาบนศีรษะเล็กๆ จับโยกเบาๆ ใจเย็นๆนะคะคริสซี่ แต่แม่ไม่พูดถึงวันเกิดพรุ่งนี้เลยนะคะ แค่เก็บเสื้อผ้าบอกให้หนูมาอยู่ที่นี่2-3 วัน ระหว่างที่แม่ไม่อยู่ คริสซี่เบปาก มาดามลอร่าที่เดินผ่านเข้ามากวักมือเรียกหลานรัก คริสซี่ย่ามีของจะให้เนี่ยมาดูเร็ว คริสตี้ป้ายน้ำตาแล้วตามออกไป ศิริพิษได้ยินเสียงกรี๊ดจากเด็กหญิง เธอเดาว่าแม่หนูน้อยคงได้ของขวัญถูกใจจากย่าจนอดใจไม่ไหว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครอยากโหลดไปอ่านต่อโดยที่ไม่ต้องรออัพ แล้วก็ไม่ต้องตัดเลิฟซีนนะคะ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ